สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักเครื่องมือตัวนี้กันนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าตัวตอกนะครับ มาดูว่าแบบไหนมันใช้ดีไม่ดีอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับแรกเลยเราก็มาดู2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้คนละยี่ห้อนะครับ อันนี้ยี่ห้ออะไร อ่านไม่ออก ท่านผู้ชมที่ เก่งภาษาอังกฤษก็ลองอ่านดูนะครับ อันนี้ ยี่ห้อโคเก้นนะครับเนี่ยนะครับนี่ยี่ห้อตรงนี้นะครับ โคเก้น ถ้าช่างก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักยี่ห้อเนี้ยนะครับทั้งลูกบล็อก ทั้งดามบล็อก ยี่ห้อนี้จะเป็นยี่ห้อที่สุดยอดนะครับ ยี่ห้ออันนี้รองลงมา คุณภาพรอง แต่ คือการใช้งานที่ผมลองใช้มาแล้ว ในคุณภาพรองนี้ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ราคามันก็จะถูกกว่า สมัยก่อนยี่ห้อโคเก้นนะครับเดี๋ยวนี้ มันประมาณ 1,200 นะครับ เดี๋ยวนี้ราคาน่าจะไปถึง 1,500 หรือเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้สืบราคานะครับ ตัวนี้ ผมเพิ่งไปซื้อมา อันนี้ของทางร้านนะครับ เนี่ยอันนี้ของทางร้านอันนี้ของผมเองนะครับ อันนี้ของทางร้าน ตัวเก่าเขาเอาไปที่อีกสาขาหนึ่งมันไม่มีใช้ก็ต้องเลยไปซื้อมาใหม่ นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา950 บาท นะครับ ดูหน้าตานะครับ มันจะ คล้ายๆโคเก้นนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ไอหัวเนี่ยของเดิมมัน ผมทำหายนะครับก็เลยขอเพื่อนมานะครับไม่ได้ซื้อตัวนี้ ขอเพื่อนมาพอดีเพื่อนสั่งของใหม่มา ก็เลยขอเข้ามา หน้าตาคล้ายกันนะครับเนี่ย สองยี่ห้อเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่เป็นช่างคิดจะซื้อนะครับ ซื้อมาใช้ได้เลยนะครับ แล้วทีนี้เราไปดูอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ไม่น่าซื้อเลยนะครับ
นี่นะครับถ้าราคา ประมาณ200กว่า300 400กว่า500มันจะเป็นอาการแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ บาน แล้วมันจะเด้งมากแล้วไขไม่ออก นะครับคืออันนี้คือของถูก นะครับ แล้วตรงบริเวณเนี่ยมันจะหนีบมือ บริเวณเนี่ย ถ้าจับ ไม่ดีนะครับจับเลยเนี่ยเวลาเรา ตอกก็มันจะหนีบมือเรา ทำให้เราบาดเจ็บได้นะครับ นี่คือข้อเสียของ ราคา
เนี่ยเวลา เราใช้งานนะครับ ของถูกมันจะทำให้ไอ้ตัวเนี่ย แตกบ่อยเวลาเราใช้งานเราจะต้องใช้ค้อน ตีตรงนี้นะครับเพื่อไขน็อตตัวที่มันแน่นนะครับ ให้น็อตที่มันแน่นให้มันออกง่ายๆนะครับ บริเวณนี้มันจะแตกบ่อย มันจะมีทั้งดอกตู้และดอกแหลมนะครับ อันนี้ดอกตู้นะครับ ดอกตู้หัวมันก็จะทู่ๆตรงเนี้ย ถ้าดอกแหลมนะครับ มันก็จะแหลมมากกว่านี้ เอาไว้ไขน็อตหัวแฉกตัวเล็กๆนะครับ แบบทูใหญ่ๆก็มีนะครับ มันก็มีประมาณ 3-4 แบบนะครับไอ้ตรงหัวเนี่ย เราก็เลือกใช้เอานะครับ ก็ได้เห็นได้รู้ไปแล้วนะครับว่า แบบไหนควรใช้แบบไหนไม่ควรใช้ดีไม่ดีอย่างไร นะครับ ผมก็เลยเอามาแนะนำ อาจ เพื่อนๆที่เป็นช่างใหม่ๆนะครับ อาจจะเลือกซื้อเฮ้ยเอาของราคานี้ก็พอเงินไม่ค่อยมี ผมว่าตัดสินใจ ยอมเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ยอมแพงนิดนึงนะครับ ได้ของดีมาใช้ ตัวนี้ผมใช้มา ตั้งแต่เป็นช่างมาก็ น่าจะประมาณ 30 ปีแล้วนะครับเนี่ย บริเวณนี้ยัง ไม่มีอะไร ผิดปกติเลยนะครับ เนี่ยประมาณ 30 ปีได้แล้วนะครับ คุ้มค่าครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ